หลักหน่วยล่างเดินดี เจ็ดร้อยงวด เริ่มตั้งแต่งวดวันที่สิบหกกันยา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงงวดวันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ปีสามเก้ากับปีหกเก้า กี่ปีครับ ย้อนหลังไปสามสิบปีเลยนะ โอเค มาดูงวดที่หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สี่ หก ออกห้าเก้า เป็นแนวทางนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อหรอกนะ ว่าอาจารย์ก็เก่งบ้างไม่เก่งบ้าง แต่ข้อมูลมันขลังมากครับ เจ็ดร้อยงวดยังไม่มีใครทำได้นะ บางครั้งก็อยู่ตัวแรก ดูตัวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า หรือจะดูตัวที่หก ก็ได้ครับ ตอนนี้เริ่มจุดประทัดกันแล้ว จุดพลุ ส่งท้าท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ วันที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดออกหนึ่งสอง นี่คือหลักหน่วย ล่าง เดินดี เจ็ดร้อยงวด มาถึงงวดที่สองร้อย เหลืออีกห้าร้อยงวดนะ เป็นข้อมูลมหัศจรรย์ ข้อมูลบ้าๆบอๆอะไรตั้งเจ็ดร้อยงวด ดูแล้วไม่จำเป็นต้องมาเชื่อหรอกครับ งวดที่สองร้อยเก้าสิบสี่ ห้าสี่แปดสองหกออกศูนย์ห้า งวดที่สามร้อยสิบสี่ หกสองสี่ศูนย์สามออกศูนย์หก งวดที่สามร้อยสามสิบแปด สองสี่ศูนย์เก้าแปดออกศูนย์สอง งวดที่สามร้อยห้าสิบแปด สองสามแปดสี่หนึ่งออกหนึ่งสอง ดูให้ทันนะครับดูไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ เป็นข้อมูลมหัศจรรย์พันลึกบ้าบ้าบอบอ มาบ้างไม่มาบ้าง แต่ถ้าใครศรัทธาเชื่อถือ มันจะมา งวดที่สี่ร้อยยี่สิบห้า ศูนย์สี่สองเจ็ดแปดออกสองศูนย์ มาศูนย์ งวดที่สี่ร้อยสี่สิบห้า สองแปดสี่หนึ่งเก้าออกเก้าสอง งวดที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้าศูนย์สี่แปดหกออกห้าห้า สถิติยาวนาน งวดที่ห้าร้อยหก หนึ่งเจ็ดเก้าห้าออกสองหก มาถึงห้าร้อยงวดเลยนะ งวดที่ห้าร้อยยี่สิบเก้า เก้าเจ็ดหนึ่งหกสองออกเจ็ดเก้า งวดที่ห้าร้อยสี่สิบสี่ ห้าสามหกเก้าหนึ่งออกสองห้า งวดที่ห้าร้อยหกสิบสาม สี่หนึ่งหกเก้าเจ็ดออกเก้าสี่ งวดที่ห้าร้อยแปดสิบเก้า แปดเจ็ดสามสี่สองออกหนึ่งแปด งวดที่หกร้อยแปดหนึ่งสี่ศูนย์ห้าออกสามแปด งวดที่หกร้อยยี่สิบเจ็ด แปดหนึ่งสามเก้าห้าออกศูนย์แปด หกร้อยสี่สิบสี่ เจ็ดหกหนึ่งสี่สองออกหกเจ็ด งวดที่หกร้อยหกสิบห้า เก้าสี่หกแปดสองออกแปดเก้า ศูนย์ศูนย์ยังเคยออกเลย งวดที่หกร้อยเก้าสิบ หกสามเจ็ดเก้าหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบหก หนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดออกหกหนึ่ง งวดที่หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งสองสี่ออกแปดเจ็ด มาเจ็ด หกร้อยเก้าสิบแปด เจ็ดสองหกสี่ห้า ออกสามเจ็ด วันที่หกร้อยเก้าสิบเก้า สองหนึ่งสามหกศูนย์ ออกสองสองนะ งวดที่ เจ็ดร้อยสองสี่สามหนึ่งแปด ออกห้าสอง งวดวันที่สองมกราหกเก้า เด่นหกแปดห้าเจ็ดสี่ ชอบตัวไหน รักตัวไหน จัดไปเลยครับ เจ็ดร้อยงวด ยังไม่ผิด มันจะผิดงวดนี้หรือเปล่า เพราะเป็นข้อมูลบ้าๆบอๆครับตั้งเจ็ดร้อยงวด ยังไม่มีใครบ้าทำ ให้ดูห้าตัวนะครับ หลักหน่วยล่าง งวดวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หกแปดห้าเจ็ดสี่ หลักสิบก็ให้ไปแล้วนะครับ เลขเคลียร์ล่างเลขเด่นล่างก็ให้ไปแล้ว หกแปดห้า เจ็ดสี่